สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ขอโทษหาวครับบอลกินตาเมื่อคืนตื่นมาดูบอลตีสาม <laughs> ยังไม่ได้นอน <laughs> ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานต้องขออภัยจริงครับที่เมื่อวานสิบแต้มไม่เอาศูนย์เมื่อวานศูนย์มาสองตัวเลยอย่างน้อยเมื่อวานถ้าเลือกศูนย์อย่างน้อยก็มาลุกเข้าลูดด้วยกันนะครับ ต้องขออภัยครับที่เลือกผิดก็ลุ้นกันต่อวันนี้ครับเมื่อวาน สี่ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง สี่ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง วันนี้จะเป็นเช่นไร วันนี้จะเป็นเช่นไรวันนี้จะเป็นเช่นไร ผมขอดูแต้มนะครับวันนี้เด่นสุดเจ็ดครับ ห้องสามครับเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดก่อนครับศูนย์เจ็ดสี่เจ็ด เก้าเจ็ดฝากไว้ครับใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้เนาะแล้วก็ช่องทางการสนับสนุนครับง่ายๆครับถ้ามีโฆษณาครับดูให้ผมด้วยนะครับดูให้ผมด้วย ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ สามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ดอ่าสามศูนย์สามสี่สามเจ็ดครับ ร้อยยังคงเป็นเจ็ดครับผมว่าเจ็ดน่าจะอยู่บน เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามสี่ เจ็ดสามเจ็ดครับ เจ็ดสามเจ็ดเท่ากับเจ็ดสามสามนะครับ เนาะก็รุ้นกันครับว่าจะเป็นเช่นไรครับสิบแปดนาฬิกาขอประทานโทษครับสิบเก้านาฬิกาเออแล้วไม่เอาหกเจ็ดนะหกเจ็ดเผื่อตามหวย เผื่อตามไม่ หวยรัฐ หกเจ็ดเท่ากับเก้าเจ็ดแล้วกันนะครับหกเจ็ดเท่ากับเก้าเจ็ดโอเคขอให้ร่ำรวยครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณาครับสวัสดีครับผม